ต้องสุขุมด้วยนะฮะ จะทักจะทายจะพูดจะอะไรเนี่ยเราก็ต้องดูบางคนเนี่ยติดนิสัยแซวแซวทุกงานเป็นคนติดตลก ไปงานศพก็ยังแซวนะครับนะ ในขณะนี้นะครับต้องขอบพระคุณทุกท่านที่กรุณาเดินทางมาร่วมเป็นเกียรติในวาระสุดท้ายของท่านผู้วายชน ซึ่งท่านผู้วายชนเองก็คงจะดีใจ ในขณะนี้ก็คงจะนอนยิ้มอยู่ในโลงนะครับยังมีความสุขเพราะว่าเห็นทุกท่านมามากมายหลายตาผมเชื่อว่าต้องยิ้มแหละตอนรดน้ำผมก็เห็นยิ้มอยู่เนี่ยบางคนนี่ติดตลกนะแซวนะครับ เจ้าหนี้ที่มาวันนี้ก็อย่าเพิ่งทวงนะครับ ส่วนผู้ตายที่ไปติดหนี้ใครไว้ <laughs> อันนี้ก็แซวแซวนะครับแต่บางทีพิธีกรก็แซวเองก็มี พิธีกรบางคนก็แซวลำดับต่อไปเรียนเชิญท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลได้ขึ้นทอดผ้าบังสุกุล เชิญครับท่านนายกอบตผู้นี้เป็นเพื่อนกับผมสมัยเรียนปริญญาตรี ผมนั่นเกียรตินิยมท่านนายกเกิดไม่จบนะครับ <laughs> อันนี้ก็ไม่ควรแซว